เจ้าสาวชั่วคราว บทที่ 46 ก้าวที่แทนธรรมคิดว่าเขารู้ไปใกล้ตัววิสาขาได้นั้นไม่ได้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงเลยแม้แต่น้อย เพราะวิสาขาไม่ได้หวั่นไหวกับสิ่งที่เขาหว่านล้อมหลอกล่อ ใจของหล่อนกลับเข้มแข็ง เพราะหล่อนได้บอกความจริงให้อิงออนรู้ และอิงออนบอกว่ารู้ถึงเพ็ญพิมพ์แล้วด้วย จะต้องกังวลอะไรอีก ไม่ว่าแทนธรรมจะทำยังไง จะเข้ามาตีสนิทกับหล่อนยังไง และอิงออนยังนำเงินให้หล่อนก้อนหนึ่ง เพื่อใช้ต้อนให้แทนธรรมฮุบเหยื่อแบบดิ้นไม่หลุด ดังนั้นหลังจากวันไปกินข้าวที่บ้านของหล่อน เขาจึงนัดวิสาขาอีก ได้รับการตอบรับและพอหวานกับหล่อนไม่ต้องมาก เขาก็ได้เงินก้อนแรก 30,000 แต่มีข้อแม้นะคะ วิสาขาเอ่ยเรียบๆ แทนธรรมชะงักเล็กน้อย เขาอดจะหวั่นใจไม่ได้ เกิดขอให้เรานอนด้วยจะทำยังไง เขาคิดว่าคงจะต้องฝืนใจตัวเองอย่างยิ่ง เงินแค่ 30,000 เขามองหน้าซีดๆนั่นอีกหน ฝืนยิ้ม ฝืนถาม ข้อแม้อะไรครับ จะทำให้วิได้หรือเปล่า หล่อนยังถามย้ำ ซวยละกรู ได้ครับ เขาตอบไว้ก่อน ได้หรือไม่ได้ค่อยไปแก้ปัญหากันคราวหลัง ได้ทุกอย่างแน่นะ เขาเริ่มเหงื่อออก เขาไปเห็นความเป็นอยู่ของหล่อนแล้ว ใหญ่นี่โลนลี่อ้างว้าง และเขาก็จัดว่าเป็นหนุ่มหน้าตาดี เรียกว่าเป็นวาสนาของหล่อนทีเดียว การคาดคั้นของหล่อนอาจจะเป็นหายนะของเขาก็เป็นได้ แต่เมื่อไม่มีทางเลือกเป็นทางอื่นจำต้องยอม ทุกอย่างครับคนดี เขาหยอดลงไปอีกหน่อย หารู้ไหมว่า วิสาขากำลังกรีดร้องเสียงดังในใจ ไอ้บ้าเอ้ยไอ้ตัวร้าย เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ แต่วิสาขายิ้มมุมปากทำท่าเฉยๆ เงินนี่น่ะ ถือเป็นการยืมนะคะ อะไรนะครับ เขาเข้าใจผิดว่าหล่อนจะให้เพราะเริ่มเสน่หา นี่หล่อนทำบ้าอะไรกัน เป็นเงินกู้ยืม หล่อนลดเสียงเบาลง อย่าว่าอย่างโน้นอย่างนี้ มันเป็นรายได้ เขากระพริบตาปริบๆ รายได้ รายได้ของใคร หรือว่าหล่อนทำมาหากินกับเงินของบริษัท ฉันหากินลับๆทางนี้ ให้ตายหน้าตาเฉยๆ ท่าทางเฉยๆ แต่หากินด้วยการหมุนเงินบริษัท หล่อนมีอะไรที่เขาคาดไม่ถึง และเมื่อเขาพูดเรื่องเงินวิสาขาสานต่อได้คล่องปาก แทนธรรมมองไม่ผิด เขาเห็นหล่อนดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันใด ท่าทางหล่อนจะชอบเงิน หักไว้ก่อน20%โอ้ นี่หล่อนทำตัวไม่ต่างจากพวกนอกระบบที่มีเกลื่อนเมืองเลยหรือไงหล่อนถึงเอ่ยเรื่องนี้ได้หน้าตาเฉยอย่างยิ่ง ยืม 30,000 ก็รับไปแค่ 24,000 คุณวิไม่ได้ยืมนะผมแค่รบกวนขอแบ่งปันไปใช้ก่อน จะให้ตอบแทนด้วยการไปนั่งคุยกับคุณที่บ้านทุกวันก็ได้ เรื่องนั้นก็ส่วนหนึ่ง หากคุณแทนจะคบหากับฉัน หล่อนตอบหน้าตาเฉย อย่าเอามาปะปนกับเรื่องเงินค่ะ เขามีอาการเหมือนถูกตบหน้าเบาๆ วิสาขาดูไม่ธรรมดา เรื่องเงินเป็นอีกส่วนค่ะ ฉันมีกฎ หล่อนเอ่ยหนักแน่น ถ้ารับไม่ได้ไม่ว่ากัน ฉันก็แค่จะบอกว่าให้ยืมไม่ได้ และฉันไม่ให้เงินใคร เงินนี่ของศักดิ์สิทธิ์ให้ยืมได้ให้เฉยๆไม่ได้ ไม่ว่ากับใคร สำคัญหรือพิเศษแค่ไหน เข้าใจไหมคะ หล่อนไม่ยอมโอนอ่อน แทนทำอ่อนใจแต่ไร้ทางเลือก และเงื่อนไขยังมีอีกข้อนะคะ ว่ามา แทนธรรมจำต้องยอมรับ ได้ยินเสียงวิสาขาพูดแล้ว จะลุกขึ้นเตะก้านคอหล่อนให้สลบไปเสียเดี๋ยวนี้ หักดอกก่อนแล้วค่อยส่งรายวันพร้อมดอกอีก20%เป็น 36,000 เงินยืม 30,000 นี่คือใน 30 วัน ส่งวันละ 1,200 วันไหนขาดส่งจะต้องทบเข้าไปอีก 100% วันถัดไป นี่หล่อนแสดงความชัดเจนเรื่องเงินออกมา เขาเบิกตากว้างคาดไม่ถึง เราจะทำสัญญากันอย่างถูกต้อง คุณวิไม่มากไปหรือครับ หล่อนเลิกคิ้วทำท่าเชี่ยวชาญการเงินเป็นอย่างยิ่ง เงินทองของแท้มีไว้ได้ประโยชน์หลายสถาน และฉันอาจจะโง่เซอะเรื่องอื่นยกเว้นเรื่องเงิน หล่อนพูดคล่อง ฉันทำอาชีพนี้มาหลายปี ก็เงินบริษัท ค่ะ หล่อนตอบเรียบๆ เงินดีรายได้ดี แล้ววิสาขาก็โยนเหยื่อไปให้แทนธรรม ฉันมีลูกทีม แน่นอนว่าแทนธรรมหูผึ่ง ลูกทีม ยังไง ก็เอาเงินไปปล่อยตามระบบที่ฉันบอก เก็บเงินมาส่งให้กับฉัน หรือจะต้องทำอาสาแล้วค่อยเบี้ยว เขาไม่เชื่อว่าวิสาขาจะแน่ไปกว่าเขา และเขาคิดว่าเขาจะหาทางหักหลังหล่อน ด้วยสิ่งที่จะทำให้วิสาขาไม่มีวัน กล้ามาโวยวายกับเขา สัญญาน่ะหรือ โหดและผิดกฎหมายเสียเอง จะทำอะไรได้ แกล้งโอนอ่อนผ่อนตามไป เขาไม่รู้ว่าเรื่องนี้ไปถึงเพนพิมพ์แล้ว เข้าท่าเหมือนกันนะครับ และการเป็นลูกทีมทำยังไงล่ะครับ คุณสนใจแน่หรือคะ หล่อนทำเสียงจริงจังไม่น้อย ผมมีลูกค้ารายใหญ่ที่จะปล่อยได้ แต่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ เขาลองหยั่งเชิง และวิสาขายิ้มมุมปากอีกหน ใหญ่ขนาดไหนล่ะคะ คุณแทนรู้ไหม หล่อนเซก้มลงดูดน้ำจากแก้วน้ำตรงหน้า ที่จริงเพราะวิสาขาอยากจะซ่อนสายตาเอาไว้จากคนชั่วอย่างแทนธรรม ไม่อยากให้เขาเห็นว่าหล่อนกำลังมองเขาอย่างดูแคลน ถ้าลูกหนี้ดี ฉันก็หาเงินมาให้หมุนได้ แทนธรรมกำลังจะฮุบเหยื่อเต็มๆ ลอง 30,000 ก่อนดีไหมคะ แต่เซ็นสัญญา เขาจะต้องหมุนเงินให้หล่อนดูสัก10 วัน ต่อจากนั้น ขยับขอสัก 500,000 หรือล้านจากหล่อน แลกกับ คงจะต้องอดทนเต็มกลืนกับหล่อน และเขาก็จะได้เงินก้อนใหญ่ ส่วนหล่อนมีหน้าที่หาเงินมาให้เขาใช้ ได้ครับคุณวิ เซ็นสัญญาได้เลย เขานัดหล่อนออกมากินข้าวและบอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามเป้า เขาได้เงินจากฝ่ายบัญชีตามแผนของดาราราย และที่มีข่าวดีกว่านั้นคือ เขาเพิ่งเข้าไปพูดกับเพนพิมพ์ เรื่องให้รับหล่อนกลับเข้ามาทำงาน รับน้อยเข้าไปทำงานอีกเหรอคะ หล่อนถามงงๆ เป็นไปได้หรือ ผมพูดจนยายแพรใจอ่อน แต่มีข้อแม้นะ ข้อแม้อะไร เขาจะให้เราสองคนรีบแต่งงานกัน อ้าว หล่อนอุทาน จะมาไม้ไหน หรือจะกันนางนวลไว้ ก่อนหล่อนจะสะบัดเสียงบอกว่า น้อยไม่กลับไป เขามองหน้าหล่อนงงๆ ทำงานไม่ดีกว่าหรืออย่าคิดอะไรมาก มีอะไรดี อยู่ในตำแหน่งห่างๆ ไม่ไปทำดีกว่า แล้วตอนนี้น้อยกำลังเครียดนะคุณแทน เรื่องอะไร แผนเราพลาด แผนอะไร เราด้วยเหรอน้อย แม่ให้คนไปอุ้มป้ากับแม่นางนวลแต่ไม่สำเร็จ แทนทำเองยังตกใจ อุ้ม ค่ะ อุ้ม หล่อนกระแทกเสียง แต่เราทำพลาด แม่ต้องหนีมาอาศัยน้อยอยู่ หล่อนอึดอัด นางดวงเดือนกำลังมีอาการ เหมือนถูกขังไว้ไม่กล้าออกไปไหน เพราะดูท่าทางสองพี่น้องจะเล่นงานจริง เจ้าคนลงมือก็พร้อมซัดทอด แม่บอกว่าอยากหนีไปเมืองนอก ไปได้ยังไงกันมีญาติหรือ พอมีค่ะ แต่ที่จริงหากลุงเทพช่วยเราก็จะไม่เดือดร้อน หล่อนบอกกับเขาแต่แทนทำไม่อยากฟัง เพราะคือปัญหาของหล่อน ไม่ใช่ปัญหาของเขา และวันนี้ก็จบลงด้วยความไม่ชื่นมื่น เขาคิดต่อว่าเมื่อดารารายไม่กลับไปทำงานก็ดี เขาจะได้ค่อยๆตัดหล่อนออกไป เขากำลังคิดถึงนวลชวี หากได้โอกาสเขาจะต้องกลับไปหานวลชวีจริงๆ ไม่ใช่แค่เล่นละครตบตาดาราราย ดารารายส่งเสียงเอ่ยถามมาว่า คุณแทน เรื่องจับนางนวลว่าไงคะ น้อยให้โอกาสขนาดนี้จะทำได้หรือยัง นี่ใกล้วันมันจะกลับมาทำงานแล้วด้วย ได้สิ แล้วเรื่องวิสาขาล่ะคะ เรียบร้อยดีละ ดีแล้วล่ะ ให้มันเรียบร้อย เรามีเงิน แต่งงานกันนะคะ เขาไม่อยากแต่งแล้วไม่อยากมีปัญหา น้อยจะหางานใหม่ไหม ก็หาอยู่แต่หายาก หล่อนหงุดหงิดเพื่อนพ้องก็ไม่มี คุณแทน หากน้อยหางานไม่ได้จะดูแลน้อยไหม เขาเงียบไป ว่าไงคะ รับปากน้อยได้ไหม ต้องหาได้สิ เขาบอก กอดหล่อนไว้ เอาใจพอสมควร น้อยเป็นคนเก่งนะ แต่น้อยอยากให้คุณดูแล ตอนนี้เรายังไม่มั่นคง ต้องช่วยกันไปก่อนนะน้อย หล่อนถอนใจหนักๆ ทำไมเราถึงต้องจนด้วยนะ เขาไม่มีคำตอบและดารารายก็หงุดหงิดไปอีกนาน ฉันจะไปทำงาน หยุดมาพอแล้ว นวลฉวีบอก และเธอกำลังจะขอให้เขาสัญญา เธอมองหน้าเขา รงยิ้มยิ้ม อย่ามองผมแบบนั้นทูลหัว เขาทำให้เธอหน้าบึ้ง คุณมองผมเหมือนจะกลืนกินผม เปล่า แต่ฉันจะบอกว่าอย่ามายุ่งกับฉันอีก หากฉันไปทำงาน ถ้าคุณจะไม่หนีไปจากผม ฉันจะต้องกลับไปทำงาน จะมาหยุดงานนานนักไม่ได้ และนวลฉวีคิดว่าหากเธอกลับไปทำงาน เธอกับเขาจะห่างไกลกัน นวลฉวีผู้น่าสงสารช่างไม่รู้อะไรเลย ผมมีข้อแม้บ้างได้ไหม ข้อแม้อะไร ย้ายมาอยู่ห้องนี้เต็มตัว และรอหาฤกษ์แต่งงาน เธอนิ่ง เราจะต้องแต่งงานกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นสุภาพบุรุษก็ได้ ผมเป็นพระเอกต่างหาก นวลฉวีอ่อนใจนัก ไม่รู้ละฉันจะไปทำงาน ผมก็ต้องไปเหมือนกัน ดีละคุณจะได้มีคุณค่า เธอว่าใส่หน้า เขายิ้มกว้าง รวบตัวเธอไปกอด ผมมีคุณค่าเสมอครับที่รัก เมื่อกลับมาทำงานมีแต่เสียงทักทายอย่างอบอุ่นของเพื่อนร่วมงาน คงจะดีกว่านี้หากเธอไม่ได้หยุดไป และไม่มีสัมพันธ์กับนายคนนั้น เธอยิ้มไม่สนิท อิงออนมากอดเธอไว้ ยินดีต้อนรับกลับมาทำงานจะนวล ขอบคุณค่ะพี่ออน เธอมีน้ำตารื้นๆ แม้จะเจ็บไปเพราะแทนทำ แต่ปัญหาใหม่ไม่เจ็บแต่หนักใจกว่า เธอไม่เห็นดาราราย ได้รู้ว่าดารารายออกไปแล้ว ส่วนแทนทำได้กลับมาทำงาน และเมื่อเขาเห็นเธอจะเข้ามาหา แต่วิสาขามาจากไหนไม่รู้ มาคว้าแขนเขาไว้ นวลฉวีประหลาดใจ อิงออนกระซิบทันที เรื่องมันยาวนะนวล อะไรกันคะนั่น บอกว่าเรื่องยาวไง ไปเตรียมประชุมดีกว่า เออ นวลไม่เคยเจอบอสใช่ไหม ไม่เคยค่ะ เจอแต่คุณแพร วันนี้คงได้เจอ และไม่ได้เจอตอนเข้าประชุม อะไรกันนั่น นวลฉวีไม่อยากเชื่อตาตัวเอง เป็นเขา คือเขา เจ้านาย บอส และคือสามี เจ้าบ่าวชั่วคราวของเธอ อะไรกัน บทที่ 47 การประชุมในวันนี้แย่มากสุดสำหรับนวลฉวี เพราะเธอไม่ได้รับรู้หัวข้อประชุมเลยแม้แต่น้อย แม้จะพยายามมองดูหัวข้อการประชุมในเอกสารที่อยู่ตรงหน้า และบอกตัวเองว่า ขาดงานไป10 กว่าวัน เรียกสติกลับมาทำงานสิเว้ย เธอนึกโกรธตัวเองไม่เคยเป็นเช่นนี้ เธอเป็นอะไรไปแล้ว ตัวหนังสือที่อยู่ในเอกสารเต็มพรืดติดกันไปหมด มองไม่เห็นข้อความ และที่มากไปกว่านั้นคือสายตาของเธอพร่าพราย เธอไม่อยากเงยหน้าจากเอกสาร ไม่อยากจะเห็นหน้าเขา ผู้ชายที่เดินอย่างกระฉับกระเฉง ไปยังเก้าอี้ที่อยู่ตรงหัวโต๊ะรูปไข่ในห้องประชุมนี้ ก่อนหน้านี้ที่เขายังไม่ได้เข้ามา หรือก่อนหน้าที่เธอจะติดตามเพ็ญพิมพ์ไปทำงานภาคสนาม เธอได้เห็นแต่เพ็ญพิมพ์นั่งอยู่ตรงนั้นสม่ำเสมอ เป็นประธานการประชุมด้วยตำแหน่งของผู้จัดการที่นี่ มีแทนธรรมก็ไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่ารองกรรมการผู้จัดการ ที่ความจริงรู้อยู่แก่ใจว่า ตำแหน่งของแทนธรรมเหมือนหัวโขน หลักลอย ไม่ได้มีความสามารถมากนัก วิสัยทัศน์ทุกครั้งแสดงออกมาในเรื่องของประชุม ที่เขาไม่เคยมี สมองของเขาไม่ได้โลดแล่นปราดเปรื่อง โดยเฉพาะเกี่ยวกับงานบริษัท แต่ที่ผ่านมานวลฉวีมองเห็นแต่ความรัก หลังจากแทนธรรมได้จีบเธอ และทำให้เธอตกหลุมรัก เธอมองข้ามเรื่องนี้ เธอไม่อยากตำหนิเขา ตราบจนวันนี้เมื่อเพ็ญพิมพ์ถอยร่นไปอีกเก้าอี้หนึ่ง และเอ่ยแนะนำชัดเจนว่าเขาคือใคร รงหาญบดี นั่นคือชื่อจริงนามสกุลจริงของเขา เธอไม่ได้หันไปมองหน้าเขา มือข้างหนึ่งวางบนตักและกำแน่นเอาไว้ อีกมืออยู่บนเอกสารที่วางเบื้องหน้า สวัสดีครับทุกคน วันนี้พร้อมหน้า เขาเอ่ยทัก ไม่สิ ขาดไปหนึ่งคน หรือไม่ขาดพี่แพร เขาเอ่ยถามพี่สาว แทนธรรมยังไม่เข้ามา เขาได้เห็นแทนธรรมแล้ว แต่ยังไม่เห็นในห้องนี้ หรือไม่ได้ประชุมด้วย เชิญหรือไม่เชิญ เข้าประชุมหรือไม่เข้าไม่จำเป็น เพ็ญพิมพ์ตอบ อย่าใส่ใจ แนะนำตัวเองอย่างเป็นกันเองกันสักหน่อยดีกว่าไหม วันนี้มีนวลฉวี มือดีของพี่เข้าประชุมด้วย เสียงเพ็ญพิมพ์บอกความภาคภูมิใจ โธ่คุณแพร นวลฉวีครางในใจ นวลฉวีนะครับ เขาเอ่ย เธออยากจะกรีดร้อง พูดออกมาได้ทำเหมือนไม่รู้จัก คอของเธอแข็ง หารู้ไหมว่าเขากำลังคิดเช่นกัน คิดปะปนด้วยเสียงหัวเราะร่าเริงในใจ เป็นไงล่ะกำลังช็อกหรือเปล่านั่น คนดีเอ๋ย เขาเข้าใจว่าเธอกำลังอยู่ในระหว่างปรับอารมณ์ เขาไม่สามารถจะประกาศสถานภาพของเขา ที่มีต่อเธอในห้องนี้ได้ นอกจากไปตามสถานการณ์เฉพาะหน้าก่อน ผมชื่อรงและชื่อเล่นของผมคือเจ ก่อนจะตามมาด้วยเสียงหัวเราะนุ่มๆ ชื่อจริงชื่อเล่นคำเดียวสั้นๆ นวลฉวีเงยหน้าขึ้นชั่วแวบแวบเดียวจริงๆ รอยยิ้มของเขาส่งมาให้ รอยยิ้มบาดจิตบาดใจอย่างยิ่ง โอ้ย จะทนได้อีกสักเท่าไหร่ นี่เธอจะต้องอยู่ใต้แรงกดดันอีกแค่ไหน เขาเริ่มนำเข้าสู่การประชุมเรื่องงาน และนานพอทำให้นวลฉวี เรียกสติตัวเองกลับมา แม้จะพักไป15วัน ในที่สุดเธอก็ต่อติดเรื่องงาน บอกตัวเองว่า เรื่องนี้จะทำให้เธอสูญเสียไปไม่ได้ เธอจะต้องผ่านไปให้ได้ อย่างดียิ่งด้วย เธอจึงมีรอยยิ้มน้อยๆเมื่อปรับตัวได้ เมื่อผ่านไปสัก2 ชั่วโมง ในห้องประชุม และเมื่อเธอก้าวออกจากห้องก่อนใครๆ แทนธรรมก็มาดักรอเธออยู่แล้ว นวลฉวีสะบัดหน้าหนี นวลไม่เอาหน้า เขาตัดพ้อ เธอเดินหนี เขาตามมาคว้าแขนเธอเอาไว้ นวลฉวีก็สะบัดออกอย่างแรง แน่ละกลางออฟฟิศ เธอไม่ได้คิดจะรักษามารยาทใดไว้อีก อย่าถูกตัวฉันอีก เธอเสียงเข้ม อย่ามายุ่งกับฉันด้วย แต่เราไม่ต้องพูดอะไรนะ นวลหรือจะอายคน เธอรู้ว่าเขาจะพูดอะไร ดวงตาพร่ามัว แทนทำได้หยามเธอไว้พอสมควรแล้ว เขาได้บอกว่าเขามีความสัมพันธ์กับเธอ นั่นเป็นเรื่องชั่วชาติที่สุด อายอะไร ฉันมีอะไรต้องอาย เธอถามเสียงดัง พูดมาสิ พูดมา ไม่เอาหน้านวล ผมพูดไปไม่ดีนะ เธอรู้แทนธรรมจะพูดอะไร เขากำลังจะแบล็กเมย์เธอ ชั่วจริงๆ เกินจะให้อภัยได้ เธอรู้ และคนแบบนี้ไม่ควรจะปล่อยไว้อีก แทนธรรม เธอหยุดยืนกอดอกมอง มาดของสาวสวยหุ่นดีมาก หน้าตาสวยผ่องใส เชื่อมั่นในตัวเองอย่างคนที่ตระหนักว่าไม่ได้เป็นคนอ่อนแอ แม้เวลาที่ผ่านมา ภาพของเธอที่นี่คือผู้หญิงทำงาน คล่องแคล่ว กระฉับกระเฉงอ่อนโยน ไม่พูดมากไม่เอาเรื่องใคร อัธยาศัยดี แต่ทว่าเธอเป็นคนที่จริงจัง อยู่กับความจริง ไม่เคยได้เห็นเธอแสดงความนุ่มนิ่ม อย่าหมายว่าเธอจะอ่อนแอ เธออาจจะเสียหลักไปบ้างเมื่อ15วันก่อน หน้านี้ที่รู้ความจริงว่าเรื่องของแทนธรรมกับดาราราย แต่ไม่เลย เธอจะไม่ยอมให้เขามาทำเรื่องน่าชังกับเธอ เขาจะมาอ้างสิทธิ์ที่ไม่เคยมีไม่ได้ พูดมาเลย โธ่นวลเรื่องของเราควรพูดที่ไหน พูดสิ พูดให้ทุกคนรู้ พูดเลย เธอยกมือกอดอกเสียงดัง ทุกคนในห้องหันมามอง ไม่เป็นไรนี่ พูดกันซึ่งหน้า นวลก็จะดีเหรอ เขาเริ่มเกรงเกรงท่าทีเอาจริง ดวงตาลุกฉายแสงจ้า ดีสิ ไม่มีลับหลังไง อยากพูดอะไรก็พูดมา ผมไม่อยากโดนตราหน้าว่าพูดมาก พูดได้ ฉันให้พูดไง นวล เขาพยายามปลอบ อยากจะพูดอะไรก็พูด หรือจะให้ฉันพูด นวลฉวีเสียงเข้ม ไม่นะ นวล แทนธรรมมองเห็นวิสาขา เขาเริ่มรู้สึกไม่ดี กลัวจะชั่วตรงนั้น เอาไว้ค่อยพูดกัน ฉันไม่รออีกแล้ว และฉันจะไม่หนีผู้ชายสัวๆอย่างคุณด้วย เอาละนะ เธอพูดกับเพื่อนร่วมงาน ฉันขอพูดเองแล้วกันกับเรื่องทั้งหมดก่อนหน้านี้ นับจากวันที่ดารารายแจกการ์ดเชิญงานมั่น และผู้ชายคนนี้ เธอชี้มือไปที่แทนธรรม เข้าไปหาฉัน ขอเคลียร์ และเมื่อฉันไม่ตกลง เขาก็ได้อ้างว่าเขามีอะไรกับฉัน ทั้งที่ไม่เคยมี นวล ก็เรา หรือคุณจะยืนยันว่ามี นวลฉวี เอาแขนที่กอดอกลงเดินเข้ามาหา เธอทำให้เขาก้าวถอยหลัง และเธอก็ใช้นิ้วยันมาที่หน้าผากของเขา แทนทำตัวแข็งทื่อ แทนทำตัวแข็งทื่อ สีหน้าเธอฉายแววเยาะ เราไม่ได้มีอะไรกัน จริงไหม แต่ แต่อะไร อย่าให้พูดตรงนี้ดีกว่านวล แทนทำแข็งใจเอ่ย ฉันจะพูดตรงนี้มาพูดความจริง อย่าหน้าด้านแอบอ้าง อย่าเที่ยวพูดผิดๆ เราไม่มีอะไรกัน เธอเสียงดัง จะให้ร้ายฉันทำไม ฉันไม่ได้มีอะไรคือไม่มี นวล มันมี ก่อนแทนธรรมจะโดนผู้หญิงชกหน้า นวลฉวีชกหน้าเขา ไม่ใช่ทีเดียว เขาล้มลง และหล่อนยืนคร่อมร่างเขาเอาไว้ เสียงวี้ดว้ายตกใจ อิงออนมาคว้านวลฉวีเอาไว้ เขาหน้าด้าน หน้าตัวเมียทุเรศ เธอถ่มน้ำลายรดหน้าเขา ลูกผู้ชายที่ไหนกัน พูดหมาหมา แทนทำฉุนกึก นวลฉวีกล้าดียังไง และเขาคิดว่าเขาจะต้องประกาศยืนยันให้ได้ นวลอย่าบ้าอีกเลย เราตกลงกันได้ ก่อนนวลฉวีจะได้ทำอะไรต่อไป รงเดินออกมา เขาพยักหน้ากับอิงออน พานวลฉวีไปก่อน แล้วเขาจึงก้มลงส่งมือให้กับเพื่อนเก่า แทนธรรมจับมือนั้น ก่อนจะได้ยินเหมือนที่ทุกคนในห้องนี้ได้ยินรวมทั้งนวลฉวีด้วย ถ้านายพูดถึงแฟนของฉันแบบตะกี้นี้อีก นายจะยับ แฟน ใครเป็นแฟนใคร นวลฉวีหน้าซีด เพ็ญพิมพ์ทำท่าตกตะลึงแต่แล้วทุกคนก็พากันเข้าสู่มุมของตัวเองไปตามๆกัน อย่ามายุ่งกับนวลฉวี รงย้ำ นายพูดอะไร นั่นแฟนฉัน อย่ามั่วน่า ฉันไม่ได้มั่ว แต่ว่านายได้ยินชัด นวลฉวีเป็นแฟนฉัน เสียงฮือฮากังวานไปทั่วห้อง เราจะแต่งงานกันในเร็ววันนี้ เพ็ญพิมพ์มองดูนวลฉวี แล้วคอยส่งกระดาษแผ่นใหญ่เนื้อนุ่มให้ซับหน้า เสียงสะอื้นเบาๆ จะพูดได้หรือยัง เธอส่ายหน้า แล้วจะรู้เรื่องกันไหม นวลฉวีไม่ยอมหยุดร้อง เป็นไปได้จริงไหมนวล เธอพูดไม่ออก พวกเธอเป็นแฟนกัน ไม่มีคำตอบ และสุดท้ายรงเปิดประตูเข้ามา นวลฉวีจะขยับหนี นวล ผมขอโทษที่ต้องเปิดเรื่องของเรา เขาเห็นน้ำตาเธอแล้ว อย่าร้องไห้เลยตาจะบวม เรื่องอะไรกันเจ เรื่องยาว ขอผมปลอบนวลก่อนได้ไหมพี่แพร แต่นวลฉวีไม่ต้องการให้ปลอบ ทำไมคุณทำแบบนี้ ประจานฉันทำไม ประจานอะไร ไม่น่าพูดเรื่องของเรา เราสิ เพราะเป็นเราจริงๆ เพ็ญพิมพ์ทำตาปริบๆ ไม่มีเรา มี ฉันจะทำงานที่นี่ต่อไปได้ยังไง เธอคร่ำครวญ ก็ทำเหมือนเดิม จะมีอะไรเหมือนเดิมได้อีก มีหน้าอย่าคิดมาก เขาเข้ามากอด มิใหญ่ที่เธอจะผลักไส แต่เขาไม่ยอมขยับหนีไปทางไหนอีกแล้ว ทำไมเขาต้องหนี พวกเธอรักกันใช่ไหม ครับ ไม่ค่ะ เพ็ญพิมพ์ทำท่าอ่อนใจ เอาละเอาละ ตกลงกันเองนะ ตกลงกันดีๆล่ะ เธอออกจากห้องไปแล้ว รงกอดนวลฉวีไว้ นวล เรื่องจำเป็น หากจะต้องการให้แทนธรรมรู้ว่าเขาจะทำชั่วๆอีกไม่ได้ เราต้องร่วมมือกัน เป็นเราเท่านั้นเข้าใจไหม